อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ
อานิสงส์แห่งการเก็บศพ ล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ
อยู่อยู่ไป พลาดนิดไม่น่าเศร้าซึ้ง
แห่งกุศลขนานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย
ทุกสิ่ง
เก็บกระดูกผูกความหมาย
วันวันเมาซอเซ
ได้ปัญญา
ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล
ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังช่วย
กา
ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา
เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำใน
ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา
ทะเล บางครั้ง
ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ
บางครั้งลง
การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง
ดวงดี ดวงอับ
คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน
พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น
เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ
สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบตั้งฝ่าฟัน
ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิ วิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนา ปฏิปทาสายเอกวิเวกเอย อิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง เกิดมามีทุกท่วนทุกคน แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกข์เสมอมา ตายรับดับชีพท่วนทุกร้อนเลือนหาย เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทานท่านเอ๋ย แก่หนุ่มร่วมกุศลทานก่อไว้ เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ร่างบุญไซส่งให้สู่สวรรค์ หนังหอเนื้อเมื่อตายสลายสิ้น ลงถมดินค่อยๆย่อยสลาย ชีวิตเคลื่อนเหมือนฝันพันมาลาย เกิดกับตายเคียงคู่อยู่ด้วยกัน อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลขนานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความหมายได้ปัญญา ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังช่วย ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิ วิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนา ปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย อิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง เกิดมามีทุกท่วนทุกคน แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกข์เสมอมา ตายรับดับชีพท่วนทุกร้อนเลือนหาย เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทานท่านเอ๋ย แก่หนุ่มร่วมกุศลทานก่อไว้ เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ร่างบุญไซส่งให้สู่สวรรค์ หนังห่อเนื้อเมื่อตายสลายสิ้น ลงถมดินค่อยๆย่อยสลาย ชีวิตเคลื่อนเหมือนฝันพันมาลาย เกิดกับตายเคียงคู่อยู่ด้วยกัน อานิสงส์แห่งการเก็บศพล้างป่าช้า อานิสงส์ผลบุญย่อมได้รับ แห่งกุศลขนานับจักมากหลาย การทำบุญมีหนทางอยู่มากมาย เก็บกระดูกผูกความหมายได้ปัญญา ศพไร้ญาติขาดที่พึ่งเรายังช่วย ล้างจิตใจสะอาดด้วยธรรมศึกษา ป่าสุสานจึงเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา ช้าอยู่ใหญ่พากันมาเร่งสร้างบุญ การเก็บศพไร้ญาติกุศลแรงแซงที่หนึ่ง คิดให้ซึ้งคือยอดธรรมพระกรรมฐาน เป็นหนทางอันสูงศักดิ์มรรคญาณ ทางนิพพานคือสายนี้พระชี้มา เป็นมรรคานิพพิทาวิราคะ ได้ลดละทิฏฐิวิจิกิจฉา นี่คือทางสมถะวิปัสสนา ปฏิปทาสายเอกวิเวกเอ่ย อิติสัมมาสัมพุทธัสสะมะมะจิตตัง เกิดมามีทุกท่วนทุกคน แก่หนุ่มเปลี่ยนเวียนวนทุกร้อน เจ็บป่วยโรคภัยทนทุกข์เสมอมา ตายรับดับชีพถ้วนทุกร้อนเลือนหาย เกิดกายหมายมุ่งสร้างบุญทานท่านเอ๋ย แก่หนุ่มร่วมกุศลทานก่อไว้ เจ็บป่วยช่วยสงสารสงเคราะห์กันนา ตายแต่ร่างบุญไซส่งให้สู่สวรรค์ หนังห่อเนื้อเมื่อตายสลายสิ้น ลงถมดินค่อยๆย่อยสลาย ชีวิตเคลื่อนเหมือนฝันพันมาลาย เกิดกับตายเคียงคู่อยู่ด้วยกัน